สวัสดีครับ www.allkorea4u ครับ วันนี้จะมารีวิวส่วนของ เป็น หลอดไฟอัตโนมัตินะฮะจากประเทศเกาหลีครับผม ที่ประเทศเกาหลีเวลาเดินกลับมาที่บ้านนะครับ ไฟจะติดอัตโนมัติโดยไม่ต้องกดปุ่มอะไรครับเขาจะใช้เป็นโคมไฟแบบนี้ครับ ซึ่งจะมีส่วนของเซ็นเซอร์อยู่นี้ตรวจจับความเคลื่อนไหวเมื่อมีอะไรผ่าน เซ็นเซอร์จะทำงานแล้วทำให้หลอดไฟติดอัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นรุ่นของเกาหลีครับผม วิธีการติดตั้งไม่ยากครับ สามารถติดตั้งกับที่เมืองไทยได้เหมือนกัน ก็คือจะมีส่วนของขั้ว ไฟที่เป็นไฟ 220 โวลต์ สามารถจ้ำเสียบเข้ากับส่วนของปลายเนี้ยฮะ มันจะมีกดแล้วก็จัดสายเข้าไป แล้วก็สามารถติดตั้งได้เลย ตัวนี้ใช้เป็นหลอด LED นะฮะ ซึ่งสามารถประหยัดไฟได้มากกว่าหลอดทั่วไป หลอดตะเกียบทั่วไปถึง 90% ครับ หลอด LED ตัวนี้ สามารถทำงานได้ถึง 3 ปีฮะ วิธีการถอดมาดูก็ดูนี่ให้เลยครับ นี่ฮะ จะเป็นหลอด LED นะฮะ Made in เกาหลีนะครับ เขียนไว้ถูกต้องเลย วิธีการติดตั้งเขาจะมีให้น็อตมาให้ 3 ตัวนะครับ เราเพียงแค่ ตอนแรกเราต้องลากสายให้เขาก่อนก็คือเอาสายไฟบ้านจำเข้าไป ตรงส่วนตรงนี้ฮะ แล้วก็ เอาน็อตออกมาที่เขาแถมมา แล้วก็ยึดเข้ากับส่วนของรูที่เขาเจาะไว้นะฮะ แล้วก็ ติดกับส่วนของ ฝาบ้านได้เลย ไอ้ตรงส่วนของหลังคาบ้านนะฮะ ตรง จะเป็นส่วนของไอ้ฝ้าหรืออะไรก็ได้ฮะ ติดตั้งเสร็จ แล้วเราก็ปิดปึ๊บ หมุน นะฮะ มันก็จะติดตั้งไปในรูปแบบอย่างนี้ฮะ เมื่อมีคนเดินผ่านตรงนี้ มันก็ทำงานอัตโนมัติ ซึ่งจะมีสวิตช์ควบคุมอยู่ตรงนี้ครับ สวิตช์จะมีสองโหมดนะฮะ จะมีโหมดเป็นรูปพระอาทิตย์ก็คือ ส่วนไฟเนี้ยจะทำงานตลอดเมื่อเวลากลางวันก็จะทำงานนะฮะ แล้วก็ จะมีอีกอันนึงจะเป็นลูกศร หมายความว่า โคมไฟเนี้ยจะทำงานเฉพาะเมื่อมี เวลากลางคืนก็คือไม่มีแสงเมื่อมีคนเดินผ่านมันก็จะทำงานอัตโนมัติ นะครับผม อันนี้สามารถสั่งได้เลยครับผม โอเคครับผมจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ